เลยสิลองเอาเส้นมาต้ม จากที่เราซื้อเส้นสดมาเนาะเราก็สิเอาลองเอามาเฮ็ด มันสิแซ่บอร่อยคือกันบ่ ลวกหมูยอค่ะ กุ้งค่ะ ลวกหมูสับค่ะ เราต้มน้ำให้เดือดแล้วเราก็ใส่เส้นไปเลยค่ะ ต้มเส้นนี่ประมาณ5 ถึง 7 นาทีเนาะค่ะเนาะ สังเกตว่าเส้นมันสุกมันก็สิเป็นขุ่นๆใสๆนะ เสร็จแล้วนะคะเราก็เอา มาแช่น้ำสะอาดนะคะนี่นะคะเส้นมันจะออกเหนียวๆหน่อยนะคะ เส้นก็ประมาณนี้ เครื่องนะคะเดี๋ยวเรามายำนะคะ ผักก็พร้อมแล้วนะคะมีแตงมี ฟ้าลั่นนะคะ ผงชูรส น้ำมะนาวบีบไปเลย น้ำปลา ใส่ปลาทูนะคะ แล้วก็หมูสับ หมูยอ กุ้ง เส้นนะคะใส่เส้นไปเลย ทีนี้เราก็ใส่ หอมแดงนะคะ ถั่ว พริก ใส่เพิ่มสีสันเข้าไปอีก ใส่หอมเปรย์ ใส่หมดเลยมีใส่หมดเลย เสร็จเรียบร้อยค่ะ
เสร็จแล้วนะคะยำขนมจีนเส้นสำเร็จรูปนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะมาลองกินกันดูนะคะ รสชาติจะเป็นยังไงบ้าง
จะมองว่ามันเหนียวกว่าแล้วก็อร่อยกว่าเส้นปกติถ้าเส้นปกติเส้นสดอ่ะ มันจะแบบเหมือนเละๆเนาะ มันแล้วแต่คนชอบอะค่ะถ้าคนชอบเหนียว แบบนี้จะโอเคกว่า กินแล้วแบบ มันมีความหนึบหนับอะมันมีความหนึบหนับนะคะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ